ดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีมิถุน ชาวราศีตุล และก็ชาวราศีกุม ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ตุลกุมและก็ชาวราศีมิถุนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับในเรื่องการงานว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณนั้นถือว่าคุณจะได้รับในเรื่องราวของการอนุเคราะห์หรือได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันคุณมีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องราวของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือนะครับได้รับการช่วยเหลือจากการที่คุณร้องขอเกี่ยวกับการงานขอความช่วยเหลือกับใครคุณก็จะสามารถสำเร็จได้ตามเป้าหมายได้ด้วยเช่นเดียวกันใครคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งก็จะสามารถมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ใครคาดหวังเกี่ยวกับการสมัครงานคุณก็จะมีโอกาสจรดปากกาเซ็นเกี่ยวกับการที่จะเข้างานใหม่กับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถือว่านะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณในเดือนนี้จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้รับการน่าเชื่อถือได้รับการยกย่องใครมีเป้าหมายอะไรจะสำเร็จได้ตามเป้าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนะครับก่อนที่จะประสบความสำเร็จได้มันก็อาจจะมีเรื่องราวของความวุ่นวายหน่อยเรียกได้ว่าคุณอาจจะต้องพบเจอเกี่ยวกับความวุ่นวายที่เข้ามาก่อนที่จะพบเจอเกี่ยวกับความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวความสำเร็จมันปรากฏขึ้นก็จริงแต่มันก็จะมักมีเรื่องราวของการขัดแย้งหรืออุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกันฉะนั้นการงานของคุณอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้บ้างก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จการงานของคุณอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้บ้างก่อนที่คุณจะสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นมันก็การันตีได้อย่างหนึ่งว่าในเรื่องราวความสำเร็จปรากฏเด่นชัดขึ้นแน่นอนแต่เรียกได้ว่ามันอาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยสำหรับคุณสักนิดนึงได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะมีภาวะตึงเครียดในเรื่องราวของการเงินคุณจะมีภาระปัญหาเกี่ยวกับการเงินที่คุณรู้สึกว่ากดดันเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นรู้สึกว่าการเงินของคุณในเดือนนี้จะติดติดขัดขัดไม่ได้ตามเป้าหมายทำให้คุณรู้สึกถึงการที่อาจจะมีเรื่องราวของความเครียดความทุกข์ใจหรือเรื่องราวของการผิดหวังการรอคอยด้านการเงินแล้วยังไม่สุขสมหวังได้ตามเป้าหมายได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าใครมีเป้าหมายทางการเงินในเดือนนี้ก็จะมีโอกาสพลาดเป้าได้หรือใครหวังเกี่ยวกับในเรื่องราวของการเงินในเดือนนี้ก็จะมีโอกาสผิดหวังกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกันเรียกได้ว่าสถานการณ์ทางการเงินในเดือนนี้ของคุณนั้นอาจจะมีอยู่ในสถานการณ์ที่เครียดๆอยู่ตึงมือสักหน่อยนั่นเอง เช่นเดียวกันครับกับไพ่ใบนี้สื่อถึงในเรื่องราวของความวาวุ่นสื่อถึงการคิดเยอะการคิดมากอุปสรรคภาระและปัญหาเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับคุณก็ยังได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นกับเขาอยู่เช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่านะครับถึงแม้ภาระปัญหาด้านการเงินของคุณมีก็จริงมีความทุกข์ก็จริงมีความเครียดก็จริงมีความวุ่นวายเกิดขึ้นก็จริงครับเหมือนผู้หญิงคนนี้ที่รู้สึกว่าช้ำอกช้ำใจเกิดขึ้นนั่นเองและนะครับสุดท้ายมันก็มีทางออกหรือตัวช่วยเกิดขึ้นกับคุณได้อยู่เรียกได้ว่ามันก็จะสามารถนำพาให้คุณรอดพ้นจากภาวะวิกฤตด้านการเงินกับเขาจากการได้รับการช่วยเหลือกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครติดขัดเรื่องการเงินอย่างน้อยๆจุดที่โดดเด่นก็คือถ้าคุณร้องขอความช่วยเหลือขอหยิบขอยืมคุณก็จะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือเรียกได้ว่าสุดท้ายถ้าเกิดการเงินของคุณติดติดขัดขัดอยู่รู้สึกว่าการเงินยังหมุนไม่ค่อยได้แต่สุดท้ายนะครับมันก็จะสามารถผ่านไปได้จากการที่คุณเองอาจจะมีเงินที่เข้ามาแบบเหลือเชื่อทำให้คุณเองรอดพ้นจากภาวะวิกฤตกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้นั้นถือว่าเป็นความรักที่อาจจะดูจืดชืดจืดจางและความรักที่ผิดหวังเกิดขึ้นได้อยู่นั่นเองเรียกได้ว่าสถานการณ์ด้านความรักของคุณอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักไพ่ใบนี้สื่อถึงในลักษณะของการผิดหวังเสียใจสิ้นหวังนะครับเพราะฉะนั้นคนโสดก็ต้องบอกว่าเดือนนี้คุณแอบรักใครคุณคาดหวังกับใครก็แล้วแต่คุณก็จะมีโอกาสผิดหวังเสียอกเสียใจกับเขาได้อยู่นะครับเรียกได้ว่าคนโสดอาจจะต้องโสดต่อไปหรืออาจจะยังต้องใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวต่อไปถ้าคุณมีความตั้งใจกับการคบหาใครแล้วแล้วก็หรือมีความหวังกับใครแล้วแล้วก็คุณก็จะมีโอกาสช้ำใจแล้วก็ช้ำรักกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกันสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เช่นเดียวกันครับในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่สิ้นหวังรู้สึกท้อถอยรู้สึกท้อแท้รู้สึกว่าผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับความรักได้ด้วยเช่นเดียวกันมันเป็นเรื่องราวของการที่เรียกว่ามีอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นกับการพูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันจนสุดท้ายอาจจะมีเรื่องราวของการแตกหักหรือเรื่องราวของการทะเลาะที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นลักษณะของการที่ไม่ค่อยลดลาวาศอกต่อกันและกันได้อยู่เช่นเดียวกันสุดท้ายก็ลงเอยกับการที่จะทำให้คุณเสียอกเสียใจมีความผิดหวังเกิดขึ้นนั่นเองเกี่ยวกับความรักเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าสำหรับความรักในเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยดีนักความรักในเดือนนี้อาจจะทำให้คุณเองมีเรื่องราวของการเสียอกเสียใจได้อยู่ก็ต้องระมัดระวังนะครับคำพูดคำจาก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการใจร้อนพูดจาต้องรักษาน้ำใจกันสักหน่อยหนึ่งไม่เช่นนั้นมันก็อาจจะทำลายน้ำใจซึ่งกันและกันได้จนสุดท้ายมันก็จะเป็นประเด็นปัญหาสู่ในเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งและก็เกิดในลักษณะของการแตกหักกันได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้อาจจะไม่ดีนักสำหรับความรักของคุณนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลม ซึ่งได้แก่กุม มิถุน และก็ชาวราศีตุลนั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ของชาวราศีธาตุลมนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่คุณอาจจะดูเหนื่อยหน่อย ดูยากหน่อย ดูแล้ว อาจจะมีเรื่องราวของการที่คุณอาจจะต้องเจอกับปัญหาประเด็นต่างๆ ที่คุณทำให้คุณเครียดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเงินนะครับ งานก็อาจจะมีเรื่องราวของการขัดแย้งบ้าง ต่อสู้ฝ่าฟันบ้างแต่อย่างน้อยๆเรื่องงานก็จะมีความสำเร็จบางอย่างได้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนในเรื่องราวของเงินก็สู้ๆหน่อยนะครับ เพราะสุดท้ายคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือหรือทางออกไปจนได้นั่นเอง ส่วนความรักก็อย่าไปคาดหวังอะไรมันเยอะนะครับสำหรับในเดือนนี้ เพราะความรักดูแล้วจะเป็นจุดจืดชืดแห้งเหี่ยวกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ